สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กับผม KND นะเดวิลกับเกม Genshin Impact Impact ที่ไหนล่ะ Impact เราพูดผิดทุกวันเลย วันนี้เราอยู่กับตัวละครน้อง Klee สุดน่ารัก
These bombs, so heavy.
น่า น่ารัก น่ารัก ใครได้ดู live stream ก็จะรู้ว่าผมเปิดเพียงแค่ทีเดียวเท่านั้นนะครับ <laughs> คือน้อง Klee เข้าเนี่ยผม คือผมมีสำรองอยู่ประมาณแปดร้อยใช่ไหม คือประมาณแปดลูก ผมก็ใช้เวลาสามชั่วโมงนะครับ ในการหาเพื่อเปิดให้ได้ ให้ได้ roll สิบทีนะครับ เป็นเวลาสามชั่วโมง โดยผมเล่นน้อง เอ่อ ผมเพื่อที่จะเปิดหาน้อง Klee นะครับ แต่ก็มีโอกาสแค่สิบลูกเท่านั้น แล้วเปิดทีเดียว ผลปรากฏว่าได้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปลองชมตัวอย่างกันที่ เอ่อ ที่ผมเปิดใน live stream เลยแล้วกันนะครับ ไป เดี๋ยวไปลองชมกัน <laughs> แล้วนี่เรามีแค่สิบที เราหวังอะไรเยอะแยะ ไม่ได้เรามีความหวัง
เอ้า ได้อะไรก็ได้ไง
Klee ออกมาจากห้องขังเดี๋ยวนี้เลยนะ เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้อันนี้สีดาวเฮ้ยใจเย็น
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยใจ
เฮ้ย
ใจใจไม่อยู่กับเนื้อตัวแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย ใจเต้นแรงมาก
ได้ดีกว่าเคยชิงอ่ะเคยชิง
อ้า
เอ้าได้เฉยเฮ้ของจริง
ว โอ้ ย
ฟังเดียวได้ เฮ้
หน้าห้องขัง
โอ
โอ้ย
้
ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เออ เออใจเต้นแรงมาก
โอ้
ใจเต้นแรงมาก
ดวงดีเกิน
ใจเต้นแรงมาก ขอโทษห้องข้างๆทุกคนด้วยนะครับโอเคครับ ก็เป็นไง ดวง ดวงดีไหม บอกเลยว่าดวงผมดีมาก ทีเดียวนะครับ ก็ได้น้อง Klee สำหรับการโจมตีของ Klee นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปลองกัน
La la la.
นี่วิ่งแงน่ารักลาลาลาไปเดี๋ยวเราไปดูการโจมตีนะครับ คือการโจมตีเป็นการปาระเบิดนะครับ นี่ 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 ตอนนี้ผมอัพไปนิดหน่อยละนะ
These bombs.
พอประมาณ เดี๋ยวเราลองเอาน้อง Klee มาหาตังค์ให้น้อง Klee เองดีกว่านะครับ คือ Klee เป็นตัวละครธาตุไฟที่ damage จัดจ้านนะครับ เรียกได้ว่าจัดเลย บึมบัมบึมบัมบึมบัมจริงๆ แล้วนิสัยน้อง Klee ก็ชอบเอาระเบิดไปฝังไว้อีกด้วยนะ เอาระเบิดไปฝังไว้ทำไม ไปลองวิ่งไป โอเค skill E เป็นการปาระเบิดเนี่ยครับหันหน้าทางไหนปาทางนั้นนะ เพราะว่าผมลองแล้ว หรืออาจจะครั้งนั้นมันฟลุกก็ไม่รู้นะ แต่ตาตาน่ารัก ไป นี่ครับ ตีธรรมดาเป็นการปาระเบิดนะครับ แล้วทำความเสียหายไฟสามฮิตด้วยนะ โอ้ย โอ้โอ้โอ้หัวทิ่มหัวทิ่ม นี่ดูดูไฟวงกว้างมาก นี่ครับ กด skill ปาระเบิดไป รุนแรงนะ skill ปาระเบิดเนี่ย ตุ้ม เดี๋ยวผมขอจัดการไอ้นี่ก่อน ผมไม่สามารถจัดการได้ อ่ะอ่ะใช้น้องคีตีก็ได้ ยิงชาร์จ ชาร์จยิงจะเป็นการเลเซอร์ไฟนะครับ ตีไฟไม่เข้า ผมเจอปัญหาแล้ว ทำไง เอาตัวอะไรตีจะไวดี ไม่เข้า โอเค อันนี้ตีแล้วกัน โคตรบาดเลย เดี๋ยวจะเล่นจะเอาคีย์มาลองเล่นดันมาเจอตัวไฟ คลีเป็นไฟแล้วตีเป็นไฟด้วย เออโห มา ไฟอีกแล้ว เรามาดู ulti Klee นะครับ ulti นี่จะเป็นแบบ คล้ายๆท่าชาร์จยิงนะครับ แต่ว่าอันนี้จะมาช่วยเรายิง ไม่ได้กดชาร์จคือเนี่ยเนี่ยเนี่ยจะมาช่วยเรายิงเนี่ย ถามว่าดีไหม ดีนะ แรงนะ บรูม นี่ในนี่ไงจอมเวทน้อยแต่ปาระเบิด เป็นจอมเวทนะแต่ปาระเบิด การเล่นคีย์นะครับก็ เล่นง่ายนะครับ นี่ไง นี่ไง ชาร์จ ชาร์จ แต่จะใกล้นิดนึงนะครับปาระเบิดไป น้องเล่นน่ารักนะ นี่ปาระเบิดชิวๆเลยครับ อู้ม ตีธรรมดาก็ติดฮิตไฟแล้วนะ นี่แล้วผมใส่วิ่งไวมาด้วยนี่คิวหนึ่งตัววิ่งไวเนี่ย <laughs> น่ารัก น่ารักมาก ปาระเบิดปาระเบิดปาระเบิด อ้าวปาไฟ <laughs> มันว่าน้ำน้ำระเหยดิระเหยดิ นี่ไงระเหยไปดิ นี่ปาระเบิดใส่หัว ปาปาระเบิดปาระเบิด ชาร์จยิงชาร์จยิงค่อนข้างรุนแรง รุนแรงนะรุนแรงสามร้อยเนี่ย นี่ขนาดไม่ได้อัพอะไรมากนะเนี่ย ชาร์จ บอกผมบอกเลยนะโล่โล่ไม้ เจอระเบิดตายตายตาย ตายจะระเบิดตาย โอ้โอ้จะขวิด ชาร์จ นี่ไง โอ้หนึ่งพันคลิกพอดีแล้ว damage ไฟด้วยอ่ะแล้ววิ่งไว น่ารัก ก็สำหรับ passive ตัวละคร Klee นะครับ เดี๋ยวผมให้มาดูตรงนี้ดีกว่าอ่าเห็นเห็นใน map ไหมเห็นใน map ไหมตรงนี้ครับตรงนี้ เห็นไหม ก็คือ ตัวละคร Klee จะสามารถมองเห็น อ่า item พิเศษพวกนี้นะครับพวก item พวกนี้ ได้ ใน map เห็นไหมจะขึ้นเป็นรูปมือ เราก็จะปีนขึ้นไปเก็บเห็ดได้นะครับ นี่ ไหนอะมันขึ้นอีกอันหนึ่ง อ่านี่ไง เห็นไหมมันจะบอกใน map อย่างนี้เลย เราก็ขึ้นมาเก็บครับ ก็นับว่าเป็นตัวละครที่ดีสำหรับการเอามาฟาร์มหาของพวกนี้นะ พวกเห็ดพวกอะไรที่เอาไปอัพตัวละครเนี่ยดีดีดี เนี่ยจะมีบอกอย่างนี้เลย ขึ้นไปไปเก็บ นี่ไงเห็ดเห็ดเห็ด นี่ไงต่อไป ตรงนู้นครับ เดี๋ยวมันชี้ข้างบนเหรอ ลองปีนขึ้นข้างบนครับ อ่าข้างบนมีจริงๆด้วย ลาลาลา ชอบตัวละครน้องมากตัวละครน้องค่อนข้างน่ารัก นี่ไข่ ทำไมยังมีแจ้งเตือนอยู่อ่ะ อ่า ตรงไหนเนาะอ๋อนี่ไง นี่ไง เห็นไหมจะมีการแจ้งเตือนในแมปนะครับ ตุ้มตุ้มตุ้ม แต่ยิงค่อนข้างแรง ผม ผมจำไม่ได้ว่าบริเวณที่มันมี อ่าน่าจะอยู่บริเวณตรงนี้นะแล้วก็ส่วนนี้ เดี๋ยวเราลองตัดไปแล้วกันนะครับตัดไปตัด โอเคตายไป ดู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  ดู อ่ะยิงไม่โดนยิงไม่โดน <laughs> ที่ต้องกรีมองหน้าดิพี่ยิงเนื้อแล้วพี่ยิง ปูมยิงโดน นี่คือความสามารถที่น้อง Klee โอ้โหเต็มหน้าเลย <laughs> โอ้ยหนอ โอ้ยหนอ บูม ดู แค่เวลสามสิบห้าเท่านั้น นี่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  นี่ไงนี่ไง <laughs> จิ้ว ตุ่มตุ่มตุ่ม ตุ่มเอาระเบิดไปกิน ระเบิดไปกินเอาวิ่งไปไหน หลบได้หลบได้ ตาตาตา อุ้ยกระเด็นกระเด็น เอาอันติไปกินหน่อยไหม ระเบิดไง ดูดูเผาเรื่อยๆ damage รุนแรงอยู่นะ ยิงยิงยิง นี่ไง โอเคครับคงมาถึงวินาทีที่หลายคนรอคอยคือการ artifact ของน้อง Klee อ่ะ ไปไปดู artifact ของน้อง Klee นะครับผม ที่ผมให้ดูไปก็ช่วงแรกก็จะเป็น เออผมใส่เป็นไฟกับ damage ใช่ไหมซึ่งถ้าใครไม่มีนะครับ ก็เราจะแนะนำตามที่คนมีเนาะ เซต เอ่อ Berserker ใช้ได้นะเซต Berserker ใช้กับน้อง Klee ได้เลย เอาจริงๆอ่ะเพราะว่า Klee ใช้ Berserker ผมคิดว่า โอเคนะ น้องยิงแรง เซตไฟเหรอที่ผมใช้เมื่อกี้เหรอ อยู่ไหนนะอ่าเซตเซตมา Martial อันนี้ก็ดีนะเซต Martial เนี่ยคือใช้ได้เลย แล้วก็อีกอันนี้ก็คือเซตไฟกับเซต นี่เซตไฟนี้ก็ใช้ได้ไฟแรงขึ้นโจมตีแรงขึ้น เซต Gladiator อ่ะ ก็ดีนะแต่ว่าผมผมมีแค่อันเดียวไงก็คือมีแค่ อันนี้ Gladiator ก็ดี ก็โดยรวมก็เป็นประมาณนี้นะครับส่วน อาวุธของน้อง Klee ผมแนะนำนะครับใช้ที่เป็นเพิ่มพลังโจมตีไปเลยนะครับอันนี้ผมไม่มีไงผมก็ใส่ปั่นๆนะครับผมใส่ คิวได้ตัวหนึ่งก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่เนาะ <laughs> ใครมีอะไรดีๆก็ใส่ไปใส่ไปได้เลยเพิ่ม cri เพิ่ม damage โจมตีนะครับ ใส่กับน้อง Klee ได้ ก็น้อง Klee ก็มีเท่านี้นะครับผมก็ ถ้า ดูรู้เรื่องก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย